คลิปนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่างการถูกอาวุธนะคะ ไมเคิลถูกหนักๆก็หยุดช้านะคะ ส่วนเจ้ารุ่งแสงตะวันนะโดนหมัดนะ ก็หล่นเลยนะคะ แต่ว่าก็เข้าใจว่าเป็นนวมเล็กนะคะ แต่หนูมองว่าไมเคิลเวลาโดนอ่ะ เขาออกอาการนะ อย่างถ้าขึ้นคอเข้าวงในจะแทงเข่าเนี่ย หนูมองว่ารุ่งแสงตะวันนะเขามีเชิงล็อกคอหนีบคีบไว้เลย แล้วเวลาที่คีบไมเคิลในคลิปนะเห็นไหม ล็อกแบบดึงได้เลยแบบเขาทำอะไรไม่ได้เหมือนเขาแพ้เหลี่ยมเนี้ย หนูมองว่า เหลี่ยมเนี้ยมันมีอยู่ในตัวของเจ้ารุ่งแสงตะวันเวลาที่เขาสู้กับหยกเห็นไหมเวลาที่หยกจะเข้าตีวงในเขาเขาจะล็อกเขาจะคีบคอไว้เลย เนี่ยเขาจะมาพลาดตรงเนี้ยว่าเขาโดนหมัดเขาจะทนได้ไหมถ้าไมเคิล ออกหมัดใส่เขาเนี่ยจุดเนี้ยจุดอันตรายแต่ถ้าไมเคิลจะเข้าวงในแทงเข่านะ หนูมองว่า เขามีเหลี่ยมคีบคอขึ้นคอรัดไว้เลยเจ้ารุ่งแสงตะวันอะอย่างไมเคิลเขามีเชิงแบบ วงในใช่ไหมล่ะ มีแทงเข่าแล้วก็ออกหมัดเนี่ยสมมุติว่าจังหวะถ้าเขาจะเข้าไปแทงเข่าเหมือนรูปเนี้ยที่หยกกำลังจะคว้าคอมาแทงเข่าเงี้ยเจ้า รุ่งแสงตะวันนี่เขาจะมีเหลี่ยมอยู่ในตัวคือขึ้นคอล็อกกันไว้ก่อนคีบมาเลยคีบมาเลยแล้วดูจากคลิปที่ไมเคิลเวลาคู่ต่อสู้คีบคอปุ๊บเขาจะแบบดิ้นไม่หลุดเลยเห็นไหมเขาจะทำไม่ได้หนูมองว่าถ้าโดนคีบคอปุ๊บเขาจะดิ้นไม่หลุดอ่ะ แล้วเหลี่ยมเนี้ยรุ่งตะวันเขามีอยู่ในตัวพอเข้าจะเข้าวงในปุ๊บคีบคอรัดไว้เลยขึ้นคอรอเลย กลัวจะออกหมัดเนี่ยหมัดวงนอกนี่แหละเพราะว่าดูจากมวยวันที่เขาแพ้มาใช่ไหมแต่อันนั้นเป็นนวมเล็ก แต่เขาก็มีหมัดเหมือนกันเจ้ารุ่งแสงตะวันเขาก็มีหมัดอัปเปอร์คัต ลำตัวเหมือนกันแล้วก็มีออกแข้งหนักแรงจริงๆนะคะหนูก็มองว่า คู่เนี้ยถ้าพลาดก็พลาดที่หมัดนะคะมีหล่นมีร่วงแต่ถ้าเจ้าไมเคิลโดนแรงๆหนูมองว่าเขาออกอาการอะจากที่หนูดูหลายๆคลิป ที่หนูดูมาเขาออกอาการเยอะเลยนะเวลาที่เขาโดนหนักๆเขาจะช้าเขาจะออกอาการเลยแล้วเจ้ารุ่งแสงตะวันชอบตีลำตัวชอบมีออกหมัดฮุก ลำตัวมีเข่าในมีลูกเตะเนี่ยหนูมองว่าสู้กันได้ หมัดนะคะแต่เขาก็มีหมัดสวนมีลูกเตะที่หนักมากๆนะคะ ครั้งนี้กับครั้งนั้นอ่ะ มันมันห่างกันมาหลายๆปีแล้วหนูมองว่า วงในอ่ะเจ้ารุ่งแสงตะวันมีอยู่แล้วอยู่ในตัวลูกคีบคอนี่แล้วไมเคิลที่หนูเอาคลิปมาให้ดูเห็นไหม ลูกคีบคอเขาจะแบบ ดึงไม่ได้นี่แหละ ชาวต่างชาติอ่ะเขาจะไม่มีเหลี่ยมเนี้ยเหลี่ยมที่คนไทยต้นตำรับนักมวยมีไง รุ่งแสงตะวันนะคะก็เป็นนักชกอายุสามสิบปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรมองว่าน่าจะไม่เสียเปรียบเท่าไหร่นะคะรูปร่างสูงช่วงชกดีนะเป็นมวยมาจากอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์การผ่านมวยร้อยครั้งนะคะเป็นมวยซ้ายมวยเข่านะช่วงนี้พัฒนาเป็นมวยฝีมือหลากหลายนะคะมองว่าเก่งขึ้นไวขึ้นหลากหลายขึ้นนะคะน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่หกสิบเจ็ดกิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์นะคะเจ้าตะวันศึกอบุญชอบหรือเจ้า แสงตะวันสอสมหมายหรือทีเด็ดเก้าเก้าก็สีเสื้อแต่ละสีเสื้อก็ใส่มามีแต่สีเสื้อดีๆทั้งนั้นนะคะ มวยสังเกตได้เลยนะใครที่ใส่สีเสื้อที่แบบว่าคนเด่นคนดังนั่นแปลว่า เป็นมวยที่เข้าตา เป็นมวยเก่งมีความสามารถอะไรที่แบบว่าคนจดจำอ่ะเขาจะได้ใส่สีเสื้อที่แบบเป็นที่ยอดนิยมนะคะ ก็พูดมาเยอะแล้วนะคะ ก็สรุปฟอร์มสั้นๆนะคะไลฟ์สไตล์การชกของเขานะเป็นมวยซ้ายครบเครื่องเข่าในล็อกรัดฟัดตีนเหนียวแน่นข้อแขนแข็งแรงนะคะ มีหมัดออกสวนศอกอันตรายแล้วก็ลูกเตะที่แข็งแกร่งแข็งแรงและหนักแรงมากๆนะคะ หมัดศอกแรงเก๋า ก็มองว่าลูกมวยคู่นี้นะกับเจ้าฝรั่งนะเขาจะมีหมัดหนักแรงมีเข่าวงใน แล้วเขาจะไวขยันออกอาวุธ แต่ฝรั่งอะเวลาที่เขาไม่มีเหลี่ยมมีทรงของแบบว่า เวลาที่เจอเหลี่ยมนักมวยคนไทยอะคนไทยอะเขาคือต้นตำรับใช่ปะฝรั่งอะเขาจะไม่มีลูกนี้ไง ถ้าสมมุติว่ารุ่งแสงตะวันใช้เหลี่ยมมวยดีๆนะคะ หนูมองว่าสู้ได้ค่ะ สามฟอร์มล่าสุดของเจ้าแสงตะวันนะรุ่งแสงตะวันก็เคย ชนะคะแนนหยกพลันชัยมาที่ศึกท่อน้ำไทย แล้วก็มาแพ้น็อกยกหนึ่งที่ศึกวันแชมเปี้ยนล่าสุดนะคะ ก็มาชนะหยกที่พลันชัยนะคะ ที่ช่องเจ็ดสีค่ะ วันนี้คู่ต่อสู้เป็นชาวต่างชาตินะคะ เจ้าไมเคิลอวัดมวยไทยยิมนะ หรือไมเคิลชาวอ่ะ เพชรยินดีอะคาเดมี่นะคะ ก็ฟอร์มฟอร์มนี่น็อกคนไทยมาหลายคนแล้วนะคะ ก็เคยแพ้ดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์มานะคะ แล้วก็มาชนะน็อกยกสามเจ้ายอดปิตินะคะ ล่าสุดก็มาชนะคะแนนมหาโชคจิตเมืองนนท์ที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะคะ ก็จัดการคนไทยชนะมาหลายคนแล้วนะคะ แต่เขาไม่เคยมาชนะมวยช่องเจ็ดงานหนูไม่ค่อยดูรายการอื่นหนูก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยรู้จักเขาเท่าไหร่แต่ก็รู้ว่าเขาเป็นนักมวยคนเก่งๆอ่ะ แต่หนูจะเป็นคนที่รู้จักมวยช่องเจ็ดดังนั้นหนูจะมีความคล่องครบเครื่อง ขยันในการค้นคว้าหาข้อมูลมวยช่องเจ็ดอ่ะมันคือความสุขของหนู หนูจะไม่ย่อท้อหนูจะมองดูคลิปไปเรื่อยๆนี่แหละ คือจุดเด่นของหนูคือแบบว่าจุดได้เปรียบเพราะเราชอบมวยช่องเจ็ดใช่ไหมเราก็จะแบบว่ารู้จักมวยตัวนี้นะมันเขาชกเชิงนี้เราก็จะสืบไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเรารู้รู้จักอันนี้ปุ๊บเรารู้ว่าโอ๊ยมองแล้วหัวใจไม่ดีมองแล้วไม่น่าจะสู้ได้แล้วก็จะผ่านไปปล่อยผ่านเราก็จะแบบว่าอ่ะคู่นี้น่าจะสู้ไม่ได้เราก็จะฟันธงไปอันนั้นเลยแต่คู่เนี้ยหนูอ่ะดูคลิปมาอยู่สามคืนแล้วนะคะ ขนาดวันเนี้ยที่หนูลงคลิปนะคะ หนูก็ยังไม่ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ารุ่งแสงตะวันจะจะสู้ได้ขาด แต่ก็หนูก็มองว่าก็มีรูชนะ เพราะว่าเขาเคยแพ้มาไงรุ่งแสงตะวัน หนูก็มองว่ารูชนะของเจ้ารุ่งแสงตะวันคือ ตอนนี้เขาเปลี่ยนจากแบบว่า เป็นมวยหลากหลายขึ้นน่ะ เข้าใจปะมวยหลากหลายขึ้นแล้วเขาชกกับมวยไอเนี่ย เจ้า ฝรั่งเนี่ยเขาเป็นมวยเตะหนักเหมือนเขาอะเตะหนักวงนอกเตะหนักนะไม่กลัวหรอกลูกเตะแต่กลัวหมัดแค่นั้นส่วนวงในนะคะเขาจะเหมือนเหมือนเป็นความเคยคุ้นชินของเขาถ้าจะเข้าวงในนะเขาจะมีข้อแขนนี่ล็อกขึ้นมาเลย กดคอรอเลยแบบขึ้นคอรอเลยอะ เหมือนความถนัดของเขาหนูสังเกตหลายๆคลิปไงที่เจ้าหยกแพ้นะก็เพราะแพ้ลูกนี้นะหนูมองเข้าทำไม่ได้ไงสู้กับมวยเข่าใช่ไหมพอจะเข้าตีวงในจะจะแบบว่าดึงมาตีเข่า เจ้าลูกแสงตะวันก็เหมือนความถนัดของเขาขึ้นคอรออย่างเงี้ยมันก็จะแทงเข่าไม่ถนัดไม่ค่อยชัดเจนคะแนนก็จะไม่ค่อยได้คู่ต่อสู้ก็จะไม่ค่อยมีคะแนนไง เนี่ยมุมมองของหนูนะหนูไม่ได้การันตีว่าคนอื่นจะมองเหมือนหนูนะคะ ก็ เจ้า ไมเคิลนะเป็นมวยมาจากไซปรัสนะคะเป็นมวยทรงเตะนะ fighter นะคะทำการฟิตซ้อมที่เพชรยินดีอะคาเดมี่นะก็ได้แชมป์มาเยอะนะคะจากบนเวทีมวยนะคะก็ยาวนานของเขาเขาก็ชนะคนไทยมาเยอะแยะไปหมดนะคะ ก็เป็นมวยเตะหนักต่อยแรงบู๊ดุดันขวางหน้า ปลายปลายแข็งแกร่งนะคะอาวุธหนักแรง หนักแรงกว่าเร็วกว่านะคะแต่เวลาโดนหนูมองว่าช้าออกอาการนะฝรั่งเขาจะไม่มีความอดทนเหมือนคนไทย เปรียบเหมือน คนไทยด้วยกันเนี่ยคนอีสานเนี่ยจะมีความแข็งแรงกว่าคนกรุงเทพวัยรุ่นกรุงเทพนี่จะแบบว่าเขาจะเขาจะแบบว่า ความถนัดมันแตกต่างกันไง คนกรุงเทพวัยรุ่นกรุงเทพนี่จะถนัดไปแบบทำงาน เค เอฟ ซี ทำงานแบบในห้างอะไรเงี้ยส่วนส่วนคนอีสานนี่จะทำไร่ทำนามาแต่เด็กใช่ป่ะเขาจะสู้งานอ่ะจะทำงานก่อสร้างก็ได้จะทำงานในห้างก็ได้เขาจะอดทนแข็งแกร่งกว่ากันเนี่ยก็เหมือนนักมวยแหละ ฝรั่งความความความทนทานจะไม่สู้ต้นตำ ต้นต้นตำรับของมวยไทยอย่างคนไทยค่ะคู่นี้นะคะหนูก็มองว่า มีรูกินกันนะคะถ้าเจ้ารุ่งแสงตะวันนะโดนแล้วทนได้อะแบบป้องกันหมัดดีๆนะคะ หนูมองว่าลูกอื่นไม่มีเสียเปรียบเลยน่าจะสู้กันได้ ก่อนอื่นนะคะต้องขอบคุณพักยกยี่สิบสี่ผู้สนับสนุนรายการนะคะพักยกดีๆที่หนูเลือกให้นะคะมีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปขออนุญาตแนะนำนะคะจด ไอ ดี ไลน์ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ มานะคะ แอท พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ พักยกยี่สิบสี่หรือ พี เค ยี่สิบสี่ พักยกดีๆพักยกคุณภาพที่หนูเลือกให้นะคะน้องแบ๊วการันตีค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบการวิเคราะห์มวยไทยของหนูนะคะที่อาจจะแตกต่างจากคนอื่นนะคะหนูก็ไม่รู้ว่าระบบเป็นแบบไหนนะคะหนูหามาได้แบบไหนหนูอยากจะพูดแบบไหนความคิดหนูหนูก็พูดถ่ายทอดออกมาในคลิปนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะหนูจะตั้งใจสรรหา การวิเคราะห์มวยไทยมาในรูปแบบต่างๆให้ฟังไม่ให้เบื่อแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
เอาล่ะทำงานเหนื่อยมาก ฉันพร้อมที่จะมีผัวรวยแล้ว เข้ามาเลยค่ะ
ไม่อยากจะคิดสงสาร ไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวจันรำซึม มีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขาจึงประกายส จันเชิญชมหมดสิ้นความสาวแล้วเขาก็ไปลอยลง สาวจันเขาควรตกตรงเขาเบื่อเขาจมหนีไปไม่ลา